สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม 2022 กันนะครับ สำหรับยูโรนะครับ เมื่อวันศุกร์ปรากฏว่าตลาดนั้น balancing นะครับ อยู่ในกรอบแคบๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าที่โซนนี้นะครับ เป็นโซนที่สำคัญใน short term การเบรกโซนนี้นะครับ อาจจะทำให้เปลี่ยนโฉมหน้า bias จาก neutral bullish กลายเป็น bullish แท้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่เห็นว่าตลาดนั้นเบรกได้ มาสู่วันนี้ถึงแม้ว่า one time frame up ของยูโรยังคงมีอยู่นะครับ แต่ว่าที่นี่ ขอปรับนิดนึง bias นะครับ มาเป็น neutral ถ้ายังเบรกไม่ได้ ขึ้นไปเหนือโซนนี้ bias จะยังเป็น neutral อยู่ ถึงแม้ว่า daily จะมี one time frame up ก็ตาม ซึ่งจะส่งผลให้โอกาสสูงมากที่ seller จะเอาราคานั้นกลับลงมาแล้ว break low ของเมื่อวันศุกร์ทำให้ one time framing up ของ daily จบ แล้วเอาตลาดกลับมาสู่ balancing phase ใน short term หรือว่าใน daily time frame นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้เนื่องจากว่า weekly ยังคง balance อยู่ นั่นหมายความว่าถ้าเบรกไม่ได้พยายามแล้ว 1 ครั้ง 2 ครั้ง วันนี้อาจจะกลับขึ้นมา test เป็นรอบที่ 3 ถ้าเบรกไม่ได้ เท่ากับ move นี้ที่กลับขึ้นไปเป็น weak buyer นะครับ เมื่อ seller เห็นแบบนั้นเขาจะกลับเข้ามา short อีกรอบหนึ่ง แล้วเอา daily กลับมาเป็น balancing phase และจบ one time framing up นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นที่ resistance zone นี้ 05983 ถึง 06078 เป็น short term inflection point break หรือไม่ break ส่งผลกับ bias ในอนาคตสำหรับยูโรนะครับ โอเคสำหรับพาวดอลลาร์นะครับ อย่างที่เคยบอกแล้วว่าพาวดอลลาร์เป็นตลาดที่นำยูโรอยู่นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในพาวดอลลาร์มีเอฟเฟกกับยูโรพอสมควร เนื่องจากว่าต้องไม่ลืมนะครับ one time framing down เนี่ยเปลี่ยนเป็น balance และเปลี่ยนเป็น one time framing up ในพาวดอลลาร์นั้นเกิดขึ้นก่อนยูโร แล้วจากนั้นยูโรก็ตามพาวดอลลาร์นะครับ แล้วตอนนี้ก็เช่นเดียวกัน one time framing up ยังคงมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ bias จะต้องปรับนิดนึง daily เป็น one time framing up แต่ bias เป็น neutral bullish เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้ายังเป็น one time framing up pattern อยู่ มีสิทธิ์สูงนะครับ ที่ตลาดนั้นจะกลับขึ้นไป test target หลักก็ถือที่ resistance zone นี้ 26260 ถึง 26382 นะครับ ซึ่งก็คือ high ล่าสุด swing high ล่าสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้น one time framing up ใน daily ของ pound dollar ยังน่าจะไม่จบในวันนี้นะครับ เพราะอยู่ไกลพอสมควร low ของเมื่อวานนี้หรือว่า low ของวันศุกร์ การที่ตลาดนั้นจะลงมาเบรกโซนนี้เพื่อจบ one time framing up น่าจะไม่เกิดขึ้นในวันนี้ยกเว้นอย่างเดียว ว่าอาจจะมีข่าวร้ายบางอย่างที่เอฟเฟกกับตลาดมากพอสมควร ตลาดถึงจะลงมา break low ของวันศุกร์ได้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยใน short term ตราบใดที่pound dollar นั้น hold อยู่เหนือ initial support 24992 ถึง 25087 มีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะมุ่งขึ้นไปสู่ target หลัก ก็คือที่ resistance zone 26260 ถึง 26382 จะขึ้นไปถึงภายในวันเดียวหรือไม่ ต้องดู แต่มีโอกาสน้อยนะครับ ที่จะขึ้นไปถึงภายในวันเดียว เพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ของปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำถ้าไม่ได้สังเกตนะครับ เราจะไม่รู้เลยว่า one time framing down ใน weekly จบลงแล้วสำหรับทองคำนะครับ แต่ถ้าเราไปดู volume profile chart อ่ะนี่ครับ เห็นไหมครับ high ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่นี่ก็คือวันศุกร์นั่นเอง พอวันนี้ล่าสุดราคา break high ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย one time framing down ใน weekly จบแล้ว ตอนนี้ตลาดกลับมาสู่ balancing phase ใน weekly time frame นะครับ แต่ใน short term ล่าสุดตอนนี้ราคามาเทรดอยู่ที่ short term inflection point ก็คือ area ที่สำคัญ เนื่องจากว่าที่นี่คือ balancing area high ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วคือ good trade location ของ seller เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า test แล้วเบรกไม่ได้ที่ 51 ถึง 58 เดี๋ยวเราจะเห็น seller กลับเข้ามา short ที่นี่ เอาตลาดนั้นกลับมา balancing ต่อไปนะครับ แต่ถ้าสามารถเบรกได้ Daily มีโอกาสสูงมากที่จะเปลี่ยนจาก balancing phase กลายเป็น one time framing up แล้วก็ตลาดก็จะเป็น trend up ในระยะสั้นนะครับ โดยมี target ที่เป็นรูปธรรมอยู่ที่โซน 19 ถึง 24 ถ้าหากว่าเบรก 51 ถึง 58 ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเบรกได้ไหม ถ้าเบรกไม่ได้ เดี๋ยว seller จะกลับเข้ามา Active ที่นี่ แล้วเอาราคานั้นกลับมาเทรดอยู่ใน Balancing เดิมสำหรับทองคำในขณะที่ Bitcoin เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับ เราจำเป็นต้องรอต่อไป ซึ่งตอนนี้เห็นได้ชัดว่าตลาดนั้น Balancing มาแล้ว 13 วัน แล้วก็ไม่มีทีท่าอะไรที่จะเบรกออกจาก Balancing นี้ภายในวันนี้ด้วย ยกเว้นว่าจะมีข่าวสำคัญอะไรบางอย่าง มาผลักดันให้ตลาดนั้นเบรกนะครับ ซึ่งเรายังคาดการณ์ไม่ได้ว่าตลาดนั้นจะเบรกขึ้นไปด้านบน หรือว่าลงมาด้านล่าง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เทรด Bitcoin จำเป็นต้องรอต่อไปนะครับ รอจนกว่าตลาดนั้นเบรกออกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ซึ่งถ้าเบรกขึ้น upside ก็จะเป็น trend up ในระยะสั้น ถ้าเบรกลง downside ก็จะเป็น trend down ในระยะสั้นสำหรับ Bitcoin นะครับโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับคือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ